ไว้แก้คุณไสยยังไงปู่
แก้คุณใส่ก็เรากินไป
กินกี่เม็ดยังไงปู่
หาเม็ดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พ่อแม่
อ๋อกินครั้งละห้าเม็ดเลยเหรอหรือว่าครั้งละเม็ด
หาเม็ดหาเม็ดกินไปเจ็ดวัน
เจ็ดวันดูผลเลย
อ่าเจ็ดวัน
มันมีอาการเป็นไงมันจะหายไหมถ้าคนที่โดนของมาหรือโดนผีเข้าอ่ะ
อะไรโดนของ ใช่โดนของแล้วก็อธิษฐานใช่ไหม
ไหนที่มีผีเอาผงกระดูกมาไว้ข้างหน้าบ้านก็เอาเนี่ยโรยได้เลย
ได้เลยอย่างนี้
ถ้าสมมติบ้านบ้านนั้นเขามีคนเอาผงกระดูกผีมาโรยบ้านแกล้งอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ใช่
อธิษฐานโรยเลย
อธิษฐานเลย
อ๋อถ้าถ้า
อันนี้ไม่ที่ทำโดยก็เอาแช่น้ำแช่น้ำตำตำตำแช่น้ำ
แล้วก็พรมเหรอ
แช่น้ำ แช่น้ำก็พรมน้ำไปเลย
อ๋อเนี่ยนะผง
เออผงเนี่ย
ทะสะพะละนี่นะ
จะสัมภาระ
อันนี้มามาจากประเทศพม่ามอญเลย
ของมอนเท
วิชามอญแท้ๆเลยที่บอกว่าดีสิบอย่างอะ
เนี่ยมาจากหลวงพ่ออุตตมะเลย
หมอเป็นวิชาของหลวงพ่ออุตตมะเลยการคุณไสยป้องกันคุณไสยด้วย
รุ่น
กินเป็นลูกกร
ถ้าถ้ากินไปก็เปลี่ยนอยู่ชนะ
เป็นอายุวัฒนะด้วยบำรุง
เกี่ยวกับโรคไข้เจ็บป่วยต่างๆเนี่ยมันจะหาย มันจะดีขึ้น
อืม
อันนี้
พวกของแขกของเขมรอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าของใครก็แล้วแต่
แก้ได้หมด
ฮานี่นะสุภชังกระกอวัฒนะหมาวิสไลไม่ก็เราวากราจนะวาสติวัฒนะเป็นเตนาราชกะเราก็ราชการมาทวตรวาราวัตระเนี่ยแขก
อืม
พวก
อันนี้คือเสกถอนขอนแขกเขมรไทยเลยหมดเลย
ทองแค่เขมรแขมเขียนได้หมดภาษาบาลีของอินเดีย
มาถึงเจอเจอดีเลยนะถ้าพวกผีแรงๆมาเจอดีเลยนะ
เจอเจอดี ยิ่งแรงยิ่งดี
ยิ่งแรงก็ยิ่งมาเจอเลยนะ
มาเจอกัน
โอ้โห
อันนี้
เอาเราใช้คุณพระ
คุณพระเท่านั้นแหละ
อืม
ดวงดวงกระถาอย่างนี้ก็นี่นี่อันนี้ดวงไม้หมด
ถ้าลงกระทำเอาเนี่ย อืมลงหมดเลย
กระถา แขกจะได้ ที่ผายไหว
เออไอ้พวกจิตวิญญาณพวกยินนะนะ
ไอ้พวกพวกสนิทจังไรอ่ะ
ได้
ไอ้พวกอาปะมงคล
อัปลักษณ์มงคล
ไอ้เนี่ยเราเนี่ยทำทำอยู่
อ๋อ
เป็นหลักการธรรมะทั้งหมด
ปู่เสกไว้หมดเลยกันแขกกันพวกเขมร
เช่น ทั้งหมด